เมนูง่ายๆป้าหลานวันนี้นะคะ ปลาแซลมอนย่างกระทะ ย่างเห็ดเข็มทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าหลานกินเที่ยววันนี้นะคะ แม่จะมาแนะนำเมนูอาหารเย็นของเรานะคะ วันนี้ก็จะมีปลาแซลมอนนะคะ ย่างกระทะราดซอสทาคุมินะคะ นี่เมนูง่ายๆนะคะ เพื่อสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ก็จะมีของเรานี่ค่ะ ฝักทองนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ เราก็ย่างกระทะเหมือนกัน แต่ส่วนนี้เราเอาไปลวกนะคะ ส่วนฟักทองเราไปลวกนะคะ เดี๋ยวก็จะราดทาคุมินะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะ แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ขอโรยต้นหอม คนญี่ปุ่นชอบ ดิฉันก็ชอบนะคะ นี่ค่ะ ฝากคลิปพวกเราด้วยนะคะ ป้าหลานกินเที่ยวนะคะ วันนี้ก็แนะนำเมนูง่ายๆนะคะ นี่เพื่อสุขภาพนะคะ ทำทานกันง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ